สวัสดีค่ะ สามเทียน three candle Channel มาแล้วค่ะ วันนี้อิซี่จะมาทำอ่อมกบค่ะ ใส่ผักแพรวค่ะ อันนี้เป็นผักแพรวค่ะ แล้วอันนี้เป็นกบสองตัวที่สับแล้วค่ะ แล้วมันมีใบมะกรูดค่ะ แล้วอันนี้เป็นเครื่องแกงอ่อมค่ะ มันมีพริก แล้วมันมีตะไคร้ แล้วมันมีหัวหอมค่ะ แล้วอันนี้เป็นปลาร้าค่ะ แล้วอันนี้เป็นมะเขือค่ะ เราจะมาทำกันเลยค่ะ ก่อนเราจะใส่อันนี้ค่ะ แล้วเราจะใส่เครื่องค่ะ แล้วเราจะมาคั่วกันค่ะ เราจะมาคั่วกันค่ะ ต้องคั่วให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเราค่อยให้มันหอมหอมค่ะ แล้วเราค่อยมาใส่ปลาร้าค่ะ ต้องคนให้มันสุกค่ะ แล้วเราจะใส่ปลาร้าค่ะ ให้มันหอมหอมค่ะ คั่วมันเลยค่ะ คั่วให้มันเข้ากันค่ะ เราคั่วเสร็จแล้วแล้วมันเข้ากันเสร็จแล้ว แล้วมันสุกแล้วเราจะมาใส่น้ำนะคะ ถ้าใส่น้ำแล้วอย่ามาคนนะคะเดี๋ยวมันคาวค่ะ ต้องรอให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยมาใส่มะเขือค่ะ คนได้ค่ะ ต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ ให้มะเขือสุกค่ะ แล้วมะเขือสุกแล้วแล้วค่อยมาใส่ผักแพรวค่ะ มะเขือสุกแล้วค่ะ เราจะใส่ผักแพรวค่ะ ผักแพรวทำให้กบไม่คาวค่ะ คนเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อืมเราจะมาตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ปิดเตาแก๊สก่อนค่ะ
Is Daddy back yet?
เสร็จแล้วค่ะ อมกบของเราเสร็จแล้วค่ะ เราจะมาชิมเลยค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ไลค์ แชร์ แล้ว subscribe ด้วยค่ะ